ต่อไปเมื่อมันสุดโต่งแล้วเนี่ยจากเหมือนจริงแล้วเนี่ย มันสิ่งแวดล้อมแบบสุดโต่งเลย แล้วก็มาตรงกลางก็คือกึ่งนามธรรม เรามาดูนามธรรมคำว่านามธรรมคือสุดโต่ง abstract นะครับ abstract แต่ว่ากึ่งนามธรรมลืมบอกไปภาษาอังกฤษอ่านว่า semi abstract นะครับอันนี้ผิด อันนี้ไม่มี นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นนามธรรมเนี่ย นักเรียนให้จำว่ามันเป็น abstract นะครับ ก็คือใช้แนวคิดอย่างเดียวเลย โดยไม่อาศัยรูปฟอร์มจากธรรมชาติ ไม่อาศัยจากสิ่งแวดล้อม ใช้แนวคิดในการสร้างงานอย่างเดียวเลย นักเรียนจะงงว่ามันเป็นยังไงเรามาดูรูปแบบกัน อันนี้ไม่ต้องไปอ่าน เห็นไหมครับ เป็นการหยดสี เอาสีมากระจายกระจาย คืองานพวกนี้มันจะอธิบายทางด้านความหมายไม่ได้ นักเรียน ถ้าเกิด ไปดูแล้วศิลปินบอกโอ้นี่มันเป็นจักรวาลอะไร มันไม่ใช่หรอกครับ มันเป็น ถ้าเราอธิบายทางกายภาพมันได้อย่างเดียว อารมณ์ความรู้สึกมันอธิบายไม่ได้ ใช่ไหมฮะ อันนี้เราอธิบายได้ว่า เป็นจิตรกรรมแบบนามธรรม โดยใช้เทคนิคการเอาสีมาหยอด เราอธิบายได้แค่นี้เองว่ามีสีแดงมาหยอดเป็นเส้น มีสีเหลืองหรือว่าสีขาว เป็นพื้นหลังมันอธิบายได้แค่นี้นะฮะ นี่ก็เหมือนกัน เป็นจิตรกรรมแบบนามธรรม หรือว่า abstract painting นะครับ สังเกตดูให้ดี ดูไปเรื่อยๆนะครับ โดยมากมันจะใช้เรื่องของสีสัน รูปทรง สีสันเนี่ยจะสำคัญ เพราะว่ามันจะทำให้ อย่างอันเนี้ยอันนี้ คือบางที มันมองได้2ประเด็นอย่างอันเนี้ยถ้าเกิดไปเจอเนี่ย บางคนก็จะมองว่ามันไม่มีรูปร่างรูปทรงอะไรเลย มันเป็นเส้นสีขาวกับสีดำขีดทับกันไปทับกันมา แต่บางคนนะมันบอกไม่ได้ บางคนมองเห็นเป็นต้นไม้ อ่ะพอมองเห็นเป็นต้นไม้ปุ๊บเนี่ย แต่ต้นไม้จริงๆ มันไม่ได้เหมือนจริงซะทีเดียว มันแบบโดนตัดทอนไปเยอะมาก มันก้ำกึ่งรูปนี้ นักเรียนจะตอบว่า เฮ้ยผมเห็นเป็นนามธรรมไปเลย ก็ไม่ผิด หรือบางคนเห็นเป็นต้นไม้ก็บอกว่ากึ่งนามธรรมก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับ อย่างอันนี้แต่อันนี้ชัดเจนว่าเป็นจิตรกรรมแบบนามธรรม เพราะว่า ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแนวคิดไม่มีอะไรเลย มีแต่สี อันนี้น่าจะเป็น digital art digital art นะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของ ใครจำไม่ได้ แต่ว่าเขาน่าจะเลียนแบบมาจากแจ็คสันพอลล็อกซึ่งเป็นศิลปินอเมริกันยุคหนึ่งที่ใช้ สีมาสลัดใส่แผ่นเฟรม ขนาด 4 เมตรคูณ 2 เมตรอะไรเงี้ย นะครับ นี่อันนี้